สุขสำบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ พบพ้อกันคือเก่าคือเดิม ช่องพ่อดีแทคเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ในครัวอีกแล้วพี่น้อง ทอดหมู ทอดเนื้อหมู ก็ตำบักถั่วเนาะ
หนังหมูหมู
หนังมันบ่
อืม
คืองุ่มคักเพิ่น มันบ่แตกคุ
เย็นเด้อ
พี่น้อง
เตรียมตัวไปงานแจกข่าวยามน้องแคปพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้งานแจกข้าว มื้อวานนี่งานศพ
มีคนเสียคือเก่ามีคนเสียชีวิต โอ้โห
สำบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเปิดมาคลิปแบบว่า
มีมีงานศพนี่แหละพี่น้อง แต่บ่แม่นบ้านเรา บ้านแม่มินนี่บัดนี้
อยู่ใกล้กับ
แม่ใหญ่มี
อยู่ใกล้กับเทียงเจตวนพี่น้องเทียงยายมีนะ
ฮะ
ก็บริไกลกัน
อืม
จากวัดไปกับบริไกลเนาะจากเทียงเจตวนของเทียงยายมีอยู่ใกล้วัดวัดเขาเจะเห็ดใหม่บนบุญบังไพ่อย่างไรเลย
อืม บ้าน
อีตวนว่าได้ยินอยู่เสียงปักเลยหักหักได้ยินบ่คัก
มื้อ มื้อวาน
บ่ฮู้ว่ายายมีตายซ้ำ
มื้อนี้น่ะมีงานแจกมื้อนี้นะกับงานศพ งานศพน่ะงานศพแม่ใหญ่มีอยู่บ้านน้อยปังเนาะ
ร้านลานบวชได้อยู่วัดนาวคำ
งานแจกน่ะคือแม่ใหญ่กะ ย่าของแม่ไก่ทอง
จักเราสื่อหยังวะ
แม่ใหญ่หลุม
บ่แม่นลุมนั่นยายอันนี้น้องเราพี่
อืม
แม่เขาลุงอาดลุมจักเราสื่อหยังสื่อกานะลูกเรา
มื้อวานนี่ก็สองศพเนาะ ถิ้มพร้อมกันเลย แต่ว่างานหนึ่งน่ะสิเป็นอันศาสนาคริสต์ คนหลายอีหลีวานนี่นะ
จะร้องเพลง
ฟ้อนเด้อมื้อวาน
ศาสนาคริสต์
มื้อก่อน
ร้องเพลง
มันไหม้แล้วบ่แม่นเหลืองซ้ำ ลุงเตี้ยนะเลาเป็นลูกอันนั้นนะพี่น้อง ในคลิปเรานะ เป็นลูกของแม่เฒ่าตั้งอยู่ต่อหน้าเรือนเราน่ะ มันยังคือ ที่สิบสามสิงหานะ วันเกิดอีหลานะ กินข้าวแล้วก็แม่ดีแทคก็สิไปเฮือน แจกข้าวเนาะ อยู่บ้านอาจารย์พู้น ย่าน้องแคทนั่นน่ะ เมื่อวานนี่ก็ จัดอย่างสมเกียรติเนาะ ของร้อนบ้าน ก็คือทหารบ้าน จิตอาสาบ้านแหละพี่น้อง ถ้าว่ามันเป็นเกิด เป็นมีขโมย หรือว่ามีโจร ปล้นจี้ก็คือทหาร บ้านน่ะสิ มาถึงก่อนตำรวจว่าซั่นซะเพราะว่าเราพวกเราอยู่กับบ้านเด้ ไประงับเหตุก่อนว่าซั่นซะ เพื่อเจ้าหน้าที่สิมาฮอดเด้เจ้าหน้าที่อยู่เมือง บ้านเราสิมีแต่งตำ เป็นทหารบ้านมีทหารบ้านอยู่กับบ้าน ตำรวจบ้านเนาะ ตำรวจบ้านมีอยู่สิบ สิบกว่าคนเนาะทหารบ้านก็มีอยู่สิบกว่านี่แหละ ชุดลายๆน่ะ คือชุดทหารบ้าน ชุดขาวน่ะเป็นตำรวจบ้านพี่น้อง จิตอาสาอยู่ในบ้านเรา ไปจับโจรจับหยังก็ ถ้าระงับเหตุก็คือ พวกอยู่กับบ้านนั่นแหละไประงับทหารบ้านตำรวจบ้าน เขาเอิ้นรบ ป้องกันความสงบเด้พี่น้อง อันหยังกองร้อนพี่น้องสิว่าบ่เข้าใจ กองร้อนป้องกัน ป้องกันความสงบนั่นล่ะ ย่อมากับย่อมา ตัวนั้นล่ะพี่น้อง คือลุงเตี้ยน่ะก็ผู้เสียชีวิตน่ะก็ลุงลุงสร้างนั่นแหละ ผู้มาเฮ็ดเรือนน่ะพี่น้องสิบ่เข้าใจเนาะว่าไผ เลาเป็น ลูกชายของแม่เฒ่า ในหน้าเรือนเราอยู่ในบ้านน่ะ ผู้เรามีโรงสีน่ะ แม่เฒ่าตั้ง ชื่อเลาน่ะลุงเตี้ยพี่น้อง แต่เราสิเอิ้นลุงต้าเพราะว่าลูกสาวเลาน่ะ ชื่อต้า น้องแล้วแล้วบัดนี้ แกงขี้หล่อแต่เมื่อคืน
พี่ลอยในตู้
ทอดหมู ตำบักถั่ว
พี่หล่อแสบตู้ไว้
ก็เฮาอยู่ว่าดี
อืม
สวัสดีปะลุงมาปะลุงกินข้าวนะ
มามามาทำผู้ชมกินข้าวเช้านำกัน ตำมะเขือทอดหมู แกงจีหล่อจะ มาพี่มาพี่มัม อืมมันว่ะ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาพี่ ยิกไปเลย น่าเปื้อนบนนอนกู
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มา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 เพ่มาเพ่ บริยอมมาอีกได้ เกาะกูใส่หัว
มัน มันลงมาแต่เหล่ามันเป็นนั่นแหละมันได้ลูกเลย มันจะได้ลูก มันหวนอยู่ มันพิงขึ้นไปลงอยู่แต่เหล่า แกงจีรอ ใส่อันใบบักบวบยอดบวบ
เก็บจนเบิดสามต้น เดี๋ยวบอก
ทอดกบแห้ง
ก็พอกินรู้สาวกบหางค่ะ ยังว่า หนังมันจะคือ คือยังเป็นตัวอยู่ตัว ไปใช้ไปแล้วเฮ้ยงวน
ปลาตวนมา แต่เช้าพี่น้อง
มาฝาก มากินทานอืมยำโมบุญ งานน้องแคท ห้าจะคิดไปตอนนั้นแหละ ให้ช่วยป่ะ ตอนนี้หวยออก ร้อยกับพันยังบ่ร้อย
ยกบัง นอน บ่เมื่อเลยเมื่อคืน
อืมมีนอนหลายคืน ไปถึงเมื่อ <coughs> โฮมกัน สามคืน
บอกเราสิบเอ็ดโมง
น้ำจับไปใส่ลึก อย่าไปกินหยากัน อืม มันอย่าหยากัน พี่เอาสิ หัวหน้าเขา อืมอืมตัวนี้ หัวหน้านั่น
สองตัวนะ
ตัวแดงๆ
จีน แกงหน่อไม้ เครื่องมือก่อน มือบ่มีงานก่อน อ้ายก็เบิ่งโทรมาอยู่ เนื่อยบ่โทรมาก็โทรไปลิ้นแหน่อยู่ว่า เบิ่งก็โทรถาม
ไม่โทรเขามีแต่แชท
โทรเว้ากันลิ้นนี่นะ
อืมมัน มันจะเด็ด อืม กินข้าวชอบหมูหมอพี่น้องเอ้ย มันไปกินต้นไม้แล้วไปจับไปกินต้นเทียงแหลน เขาเริ่มกินต่อมันนะคะสามมื้อ สั้น
ต้นไม้นอนนั่นนะ เราก็รวดจะไปหามัน
งัว
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันแคบ
มันทำกับคนเราไปหาอันเห็ดกับมันมาก่อน
เฮ็ดสวยๆตัวนี้กัน ตัวใดตัวใหญ่นะ
เอาไปเห็นอยู่หน่อไม้ซ้ำก้อนในคันน้องนะมันออกรัวทางเนี้ย
เอามา เอามายังลอยเอามาสั่งไพ่นะ
บ่
อืมมันก็เริ่มออกแล้วเลย กูปีไม่ให้ออกลายแล้ว
ว่าไปเนาะไปกินแล้วสบายอยู่
ปีนี้แล้วมันออกมาลาย